บ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ตั้งตะคุ่มอยู่ริมทางรถไฟสายเก่าที่รถไฟยังวิ่งผ่านวันละไม่กี่เที่ยวตำแหน่งของมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านราว สองร้อย เมตร มีถนนแคบๆแยกออกจากเส้นหลักเข้าไปถึงตัวบ้านแต่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านในช่วงกลางคืนแม้แต่คนเดียว หลังคาบ้านแหว่งและทรุดโทรมไม้กระดานที่ใช้กรุผนังบิดเบี้ยวตามกาลเวลาสีของบ้าน เคยเป็นสีน้ำตาลอ่อนแต่ตอนนี้จางจนนึกไม่ออกว่าเคยเป็นสีอะไรมาก่อนหน้าต่างชั้นบนสองบานที่มองเห็นได้จากถนนเหมือนมีใครบางคนยืนเฝ้าอยู่ตลอดเวลาแม้จะไม่มีเงาไม่มีแสงไฟไม่มีชีวิตใดในบ้าน แต่เรื่องที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวที่สุดคือแสงไฟจากหน้าต่างที่จะปรากฏขึ้นทุกคืนในเวลาประมาณตีสอง ไม่ว่าจะฤดูไหนวันพระหรือวันธรรมดาแสงนั้นจะค่อยๆสว่างขึ้นเหมือนมีคนจุดตะเกียงหรือเปิดไฟไว้แล้ว ก็ค่อยๆหรี่ลงในอีกไม่กี่นาทีถัดมา ไม่มีใครรู้ว่าไฟนั้นมาจากไหนเพราะบ้านหลังนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่าสิบปีแล้ว บางคนบอกว่าแสงนั้นเป็นแค่การสะท้อนของแสงไฟจากรถไฟที่แล่นผ่านตอนกลางคืน แต่มีคนเคยลองจับเวลาแล้วพบว่าแสงจากหน้าต่างสว่างขึ้นก่อนที่จะได้ยินเสียงหวูดของรถไฟเสมอ นั่นคือสัญญาณว่าเขากำลังมาตายายร้านขายขนมที่อยู่ใกล้จุดตัดรถไฟพูดไว้แบบนั้น ตำนานของบ้านหลังนี้เริ่มมาจากอุบัติเหตุเมื่อเกือบสามสิบปีก่อน ว่ากันว่ามีครอบครัวหนึ่งย้ายมาอยู่บ้านนี้พ่อแม่ลูกสามคนตั้งใจจะทำสวนเล็กๆและขายของตามตลาดแต่ไม่นานหลังจากย้ายเข้ามาลูกชายคนเล็กถูกรถไฟชนตายขณะขี่จักรยานข้ามราง จากนั้นแม่ของเด็กก็เริ่มพูดคนเดียวเหมือนกำลังคุยกับลูกพ่อกลายเป็นคนเงียบขรึมไม่พูดจากับใครและในที่สุดทั้งครอบครัวก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บ้านหลังนี้จึงกลายเป็นที่ต้องห้ามไม่มีใครกล้าเช่ากล้าซื้อหรือแม้แต่เข้าใกล้ เด็กในหมู่บ้านถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินเล่นใกล้ทางรถไฟ โดยเฉพาะใกล้บ้านหลังนั้นแต่ก็ยังมีบางคนลองดีวิ่งผ่านหรือขี่จักรยานวนรอบแล้วกลับมาด้วยใบหน้าซีดเผือด ผมเห็นเท้าเปล่าๆอยู่ใต้หน้าต่างตอนแสงไฟสว่างขึ้นเด็กคนหนึ่งเคยพูดไว้แบบนั้น แต่เมื่อถามซ้ำเขากลับไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย ใครบางคนยังอยู่ในบ้านหลังนั้น และเขาไม่เคยจากไป ไปกันไหมว่าคืนนี้ เสียงของเต้ดังขึ้นเบาๆในวงเพื่อนสี่คนที่นั่งล้อมวงอยู่ข้างร้านชำหลังเลิกเรียนวันนั้นพระจันทร์เสี้ยวลอยต่ำฟ้ากึ่งสว่างกึ่งหม่นราวกับกำลังลังเลว่าจะให้ความกลัวหรือความกล้าครอบงำคืนนี้ มึงจะบ้าหรอจะไปบ้านผีสิงนั่นน่ะนะฟลุกว่า แต่พอเต้หันมามองนิ่งๆพร้อมพูดแค่ประโยคเดียวว่า ไม่กล้าก็แยกไปดิ ทั้งหมดก็เงียบ สุดท้ายก็ลงเอยด้วยเด็กชายสี่คนเดินฝ่าทุ่งหญ้าแห้งๆตรงไปยังบ้านหลังเก่าริมทางรถไฟตอนเกือบเที่ยงคืนไฟฉายมีแค่อันเดียวโทรศัพท์เก็บไว้ ในกระเป๋าเสื้อเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นไว้วิ่งก่อนถ่ายทีหลังเต้พูดขำๆแต่ในเสียงมีความเกรงปนอยู่ บ้านหลังนั้นตั้งเงียบอยู่ตรงที่เดิมไม่มีแสงไม่มีเสียงมีเพียงลมที่พัดหญ้าด้านข้างบ้านให้เสียดสีกันเป็นจังหวะฝ้าบ้านแหว่งโหว่หน้าต่างชั้นบนปิดอยู่แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว อยู่หลังบานไม้ กลิ่นธูปไหมบาสพูดขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า ทุกคนหยุดนิ่งหายใจลึกแล้วก็ได้กลิ่นจริงๆกลิ่นธูปเก่าๆที่เหมือนเพิ่งดับไปเมื่อไม่กี่นาที มันไม่ใช่กลิ่นจากศาลพระภูมิไม่มีศาลตรงนี้และไม่มีใครอยู่ใกล้พอจะจุดอะไรได้ มึงได้ยินไหมฟลุกกระซิบ เสียงนั้นมาไกลๆเหมือนเสียงเบรกของรถไฟที่ดังขึ้นล่วงหน้าก่อนขบวนจะมาทั้งที่ไม่ใช่เวลาเดินรถ มันดังวิดยาวต่ำแล้วเงียบหายก่อนที่เสียงลากอะไรบางอย่างจะเริ่มขึ้น เสียงเหมือนโซ่เหล็กถูกลากผ่านพื้นไม้ มาจากชั้นบนของบ้าน เตยยกมือขึ้นชี้ไม่มีใครพูดอะไรแต่ทุกคนเห็นตรงกัน หน้าต่างชั้นสองด้านซ้ายเปิดออกช้าๆเอง ไม่มีลมไม่มีลานบ้านให้เดินขึ้นไปไม่มีใครควรอยู่ตรงนั้น แต่บานหน้าต่างเปิดออกแล้วแสงสีเหลืองจางๆก็ค่อยๆสว่างขึ้นเหมือนมีตะเกียงอยู่ข้างใน แล้วบางอย่างเดินผ่านหน้าต่างนั้น มันคือเงาเงาที่สูงเกินคนเงาที่ไม่มีหน้าไม่มีแขนไม่มีขาแต่ทิ้งรอยไว้ในใจเหมือนมีบางอย่างจ้องกลับมา บาสเป็นคนแรกที่หันหลังวิ่งเต้ตามฟลุกไม่พูดแม้แต่คำเดียวแต่ร้องไห้ออกมาตลอดทางวิ่ง ไม่มีใครกล้าหันกลับไปไม่มีใครรู้ว่าข้างหลังมีอะไร แต่เสียงนั้นยังตามมาเสียงโซ่เหล็กลากบนไม้ที่แห้งกรอบ เสียงฝีเท้าเปล่าๆที่เดินตามหลังอย่างไม่รีบร้อน เมื่อถึงทางใหญ่ทุกคนหยุดหอบเหลียวมองกลับไปบ้านหลังนั้นปิดเงียบ หน้าต่างปิดสนิทไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีใคร แต่กลิ่นธูปยังตามมาถึงริมถนน หลังจากคืนนั้นไม่มีใครในกลุ่มพูดถึงบ้านหลังนั้นอีก และเต้ก็เลิกพูดเรื่องลองดีโดยไม่มีใครบอกให้เลิก เพราะพวกเขารู้แล้วว่าบ้านหลังนั้นยังมีคนอยู่ และไม่ใช่คนที่เขาอยากเจออีกเลยในชีวิต ค่ำวันหนึ่งในฤดูฝนรถไฟสายช้าแล่นผ่านหมู่บ้าน พร้อมเสียงหวูดเบาๆที่สะท้อนในอากาศชื้นเย็นล้อเหล็กบดรางดังกึกกักเรื่อยไปตามทางตรงยาวเหยียด ซึ่งขนานกับบ้านไม้ หลังเดิมที่ยังคงตั้งอยู่เงียบๆเหมือนไม่เคยเปลี่ยนไป เมื่อคืนอีกแล้วนะไฟมันสว่างตั้งเกือบห้านาที ลุงแก้วคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างประจำหมู่บ้านพูดขึ้นขณะนั่งซดกาแฟกับป้าชื่นที่ร้านน้ำชาใกล้ทางรถไฟ แล้วเมื่อคืนมีรถไฟผ่านไหม ป้าชื่นถามกลับเบา ฮ่าฮ่า ลุงแก้วนิ่งก่อนพยักหน้าช้าๆ ไม่มีเลยสักขบวน หลายวันผ่านไปมีข่าวลือแปลกๆลอยมาตามลม คนขับรถไฟกลางดึกเล่าว่าเห็นคนยืนอยู่หน้าบ้าน หลังนั้นใส่เสื้อขาวเปื้อนดินโบกมือให้รถไฟเหมือนจะขึ้น บางคืนไฟในบ้านจะสว่างตั้งแต่รถยังไม่มาและบางคืนจะเห็นคนนั่งอยู่ข้างราง มองตามรถไฟผ่านไปเงียบๆไม่มีการขยับไม่มีแม้แต่จะกระพริบตา คำพูดพวกนี้เริ่มดังขึ้นเมื่อพี่ต้อย พนักงานตรวจตั๋วซึ่งทำงานสายกลางคืนเริ่มเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ไม่มีใครอยากฟัง ตอนนั้นเกือบตีสองรถไฟชะลอผ่านบ้านหลังนั้นพอดีพี่ต้อยเล่าวันหนึ่งในวงน้ำชา ผมยืนอยู่ที่หน้าตู้สุดท้ายสังเกตเห็นเงาอะไรแปลกๆในบ้านก็เลยมองไป เขาหยุดพูดสูดลมหายใจเข้าลึกเหมือนยังรู้สึกได้ ในแสงสลัวของไฟบ้านผมเห็นคนยืนอยู่หลังหน้าต่างแค่นั้นยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนที่ผมหันกลับมามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในตู้โดยสารท้ายสุด ทุกคนเงียบ ผมไม่เคยเห็นเธอขึ้นมาเลยแล้วตอนนั้นผู้โดยสารในตู้มันไม่มีคนเลยสักคนด้วยซ้ำพี่ต้อยบอกว่าผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อสีซีดผมยาวเปียกน้ำ และไม่เงยหน้าขึ้นเลย นั่งนิ่งๆจนถึงสถานีถัดไปพอเขาหันมาอีกครั้งเพื่อเดินไปถามเธอก็หายไป ไม่มีร่องรอยบนเบาะไม่มีน้ำเปียกไม่มีตั๋วตกไม่มีใครเห็นเธอ แต่สิ่งที่ยังอยู่คือกลิ่นธูปจางๆที่ลอยวนอยู่ในตู้โดยสารจนถึงปลายทาง หลังจากคืนนั้นพี่ต้อยขอย้ายไปทำงานสายเช้า และไม่เคยพูดถึงเรื่องบ้านหลังนั้นอีกเลย แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องทั้งหมดน่าขนลุกยิ่งกว่าคือคำพูดของพนักงานประจำสถานีปลายทางที่พูดกับหัวหน้าขบวนรถไฟหลังจากตรวจตู้โดยสารว่าง เขาบอกว่าเบาะหลังสุดมีคราบเปียกเป็นรูปคนนั่ง ไม่มีน้ำไม่มีฝนในตู้ไม่มีใครอยู่ในรายชื่อผู้โดยสาร แต่เธอมาแล้วและกำลังรอเที่ยวต่อไป ชื่อของเขาคือวิทยา ชายวัยกลางคนที่หายจากหมู่บ้านไปนานหลายปีกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในเช้าฝนพรำเขาขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆเข้ามาจอดหน้าร้านชำใส่เสื้อคลุมกันฝนซีดๆและพูดเพียงประโยคเดียวกับเจ้าของร้านว่า ผมจะกลับไปอยู่บ้านหลังเดิม ไม่มีใครพูดอะไรออกมาไม่มีใครถามว่าบ้านไหน เพราะในใจทุกคนรู้ดีว่า หลังเดิมที่วิทยาพูดถึงคือบ้านไม้ริมทางรถไฟนั่นเอง แน่ใจแล้วเหรอพี่ ป้าชื่นพูดเสียงเบา บ้านนั่นมัน ไม่ใช่ผีหรอกที่ทำให้ผมกลับมาวิทยาตอบช้าๆ มันเป็นอย่างอื่น วันรุ่งขึ้นวิทยาเริ่มกวาดลานปัดฝุ่น เปิดประตูบ้านที่บิดงอด้วยสนิม และความชื้นพื้นไม้บางจุดแอ่น จนเกือบหักหน้าต่างชั้นบนยังปิดไม่สนิทแต่เขาก็ยังคงอยู่ คนในหมู่บ้านสังเกตเห็นว่าทุกคืนมีแสงไฟลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นบน แต่ไม่ใช่ไฟสีเหลืองเหมือนแต่ก่อน มันเป็นไฟจากตะเกียงเก่าที่เขาจุดไว้ทุกคืน เสียงรถไฟยังคงผ่านทุกดึกแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือเสียงที่วิทยาได้ยินแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงฝีเท้าบนชั้นสอง เสียงคนเดินลากเท้าผ่านห้องนอน เสียงลมหายใจช้าๆที่ดังขึ้นในห้องเวลาตีสองทั้งที่เขาอยู่คนเดียว และในคืนที่สามเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นใกล้หัวเตียง กลับมาแล้วเหรอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงผีไม่ใช่เสียงคนเสียงนั้นเหมือนความทรงจำที่พูดเองได้เหมือนบ้านมันจำเขาได้ วิทยานั่งนิ่งไม่มีท่าทางตกใจเขาเพียงแค่ลุกขึ้นจุดไฟตะเกียงแล้วพูดออกไปว่า กูกลับมาเพราะกูยังไม่ได้ขอโทษ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนวิทยายังเป็นวัยรุ่นบ้านบ้านมีน้องชายคนหนึ่งชื่อหมอก คืนหนึ่งหมอกดื้อไม่ยอมกลับบ้านบอกจะไปดูรถไฟเที่ยวสุดท้ายวิทยาโมวิ่งตามไปที่รางแล้วผลักน้องล้ม ไม่มีใครรู้ว่ารถไฟจะมาเร็วขนาดนั้น ไม่มีใครรู้ว่าแรงผลักนั้นจะเปลี่ยนชีวิตคนทั้งบ้าน หลังเหตุการณ์นั้นวิทยาหนีไปอยู่ต่างจังหวัดไม่เคยกลับมาที่บ้าน หลังเดิมอีกเลย จนกระทั่งไม่นานนี้เขาฝันเห็นหมอกยืนอยู่ที่หน้าบ้าน พูดแค่คำเดียวว่าพี่ลืมอะไรไว้ คืนนั้นฝนตกหนักวิทยาจุดตะเกียงไว้ที่หน้าต่าง มองลอดออกไปเห็นรางรถไฟแวบๆท่ามกลางสายฝน เขาพึมพำคำขอโทษออกมาเงียบ ฮ่าฮ่าแล้วบางอย่างก็ค่อยๆปรากฏขึ้นหลังม่านชั้นบน เงาของคนตัวเล็กๆกำลังนั่งหันหลังให้ ก่อนจะเอียงหัวช้าๆและหายเข้าไปในความว่างเปล่า เสียงฝีเท้าหายไปในคืนนั้น เสียงลากโซ่หยุดลง และบ้านเงียบลงกว่าที่เคยเป็น แต่ไฟตะเกียงที่หน้าต่างยังคงสว่าง ไม่ใช่เพราะผีต้องการ แต่เพราะใครบางคนยังอยู่เพื่อเฝ้า ไม่ให้เรื่องเดิมเกิดขึ้นอีก คืนหนึ่งหลังจากฝนตกหนักฟ้าคะนองสาดแสงลงมาบนบ้านไม้ ริมรางจนทุกอย่างดูเหมือนภาพเก่าๆ ที่ถูกฉีกครึ่งรางรถไฟเปียกแฉะสะท้อนแสงวาบจากฟ้าบรรยากาศเย็นเยียบจนเสียงล้อจักรยานของเด็กคนหนึ่งที่ปั่นผ่านเงียบผิดปกติ เด็กคนนั้นชื่อ โอม อายุแค่สิบขวบบ้านอยู่ไม่ไกลจากทางรถไฟทุกวันเขาต้องปั่น จักรยานผ่านบ้านไม้ หลังนั้น เพื่อไปเรียนและทุกครั้งก็จะเร่งปั่นสุดแรงเพื่อไม่ให้เผลอมองขึ้นไปยังหน้าต่างชั้นบน แต่คืนนี้โอมหยุด เขาหยุดเพราะเห็นบางอย่าง ไฟตะเกียงที่หน้าต่างชั้นบนดับไปแล้ว นั่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่มันไม่สว่าง และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าเงาที่เคยนั่งอยู่หลังม่านไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกต่อไป รุ่งเช้าข่าวแพร่ออกไปทั่วหมู่บ้านว่า วิทยาเสียชีวิตเมื่อกลางดึก หัวใจวายเฉียบพลันในห้องนอน ไม่มีร่องรอยดิ้นรนไม่มีสัญญาณว่าพยายามขอความช่วยเหลือ มีเพียงตะเกียงที่วางอยู่ข้างเตียงดับสนิทและหน้าต่างที่ปิดลงอย่างเรียบร้อย คนในหมู่บ้านมองหน้ากันเงียบๆไม่มีใครกล้าพูดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนรู้ว่าเขาได้ขอโทษและได้เฝ้าบ้านจนวาระสุดท้าย หลายสัปดาห์ผ่านไปบ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างอีกครั้ง ไม่มีใครเข้าไปไม่มีใครแตะต้องราวกับบ้านทั้งหลังกลายเป็นสิ่งที่ควรถูกปล่อยให้อยู่เงียบๆตามลำพัง แต่สิ่งแปลกประหลาดก็กลับมาอีกครั้ง ค่ำวันหนึ่ง ลุงแก้วที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้าน ช่วงดึกสาบานได้ว่าเห็นแสงไฟสว่างขึ้นที่หน้าต่างชั้นบน แสงสีส้มอ่อนๆจากตะเกียงเหมือนเดิมทุกอย่าง และเขาแน่ใจว่ามีเงาของคนสองคน ยืนอยู่ตรงหน้าต่างจ้องมองลงมาที่รางรถไฟอย่างเงียบเชียบ ไม่ใช่เงาของผี ไม่ใช่สิ่งหลอนหลอก แต่เหมือนกับว่าพี่ชายกำลังยืนข้างน้องชาย เฝ้าทางรถไฟสายนี้ เพื่อไม่ให้เกิดผู้โดยสารคนสุดท้ายขึ้นอีก บ้านริมรางยังคงอยู่ไม่เคยหายไป เหมือนความผิดที่ไม่มีใครลืม และไม่มีใครให้อภัย แต่บางครั้งแสงไฟในความมืด อาจไม่ใช่ของสิ่งชั่วร้าย แต่อาจเป็นเพียงคนที่รออยู่ตรงนั้น เพื่อให้คนอื่นไม่เดินหลงเข้ามาเหมือนเขา